ทุกคนใครเคยมี moment หนึ่งที่เวลาเราไลฟ์สดเรามันต้องมีเสียงแทรกแล้วเราทำให้เราตกใจไหมทุกคน นี่แหละ วันนี้เราจะมานำเสนอการตกใจเสียงเครื่องซักผ้าแล้วค่ะ ทำไมเงียบกันทั้งคู่เลยอะ
ก็พี่ฟ้าอ่านอยู่นี่ก็เงียบดิแต่ป้าพูดแค่แต่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เมื่อกี้โคตรพีคเลย รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น พี่กำลังบอกว่าทำไมเงียบจังอะอยู่ดีตู้ซักผ้าตือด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 ือ เดี๋ยว คือทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่า แต่เมื่อกี้เรากำลังบอกน้องมิกเซอร์ใช่ไหมบอกว่า เฮ้ยทำไมเงียบจังอะคือตอนแรกไอ้เงียบของพี่มันมีสองอย่าง เงียบแรกคืออะไรรู้ปะ พี่เห็น หมาดำจุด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 กับก๊อตจุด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 เหมือนกัน แล้วสองพี่เห็นใน Discord เงียบ พี่ก็เลยทำไมเงียบจังอะ แล้วสุดท้ายเงียบไปประมาณไม่ถึง1 วิตื้อดื้อดื้อดึงดึงดึง คู่อะไรนะ เครื่องซักผ้าซักผ้าเสร็จ
ซักผ้า ซักผ้าเนี่ย
ใช่ ไม่ก็ใครจะอยู่ดีดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ก็นั่นล่ะค่ะ ตื้อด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 ื้อ แกล้งตัวเองเฉย